สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับผมเจมส์ เห็นจูเนียร์เล่นไอ้แบบนี้ก็จะลองเล่นบ้างนะ กดเข้าไปเลย เดี๋ยวว่าสร้างเซิร์ฟวีได้ไหมเนี่ย หัว บริจาค What the hell มันคืออิหยัง เราก็มี teacher อยู่แล้ว เออนี่นี่นี่เดี๋ยวเซิร์ฟเวอร์กัน สิบ Robux เซิร์ฟคนที่น้อยสุด น้อยสุดมีกี่สี่คน เดี๋ยวช่วงนี้ตัดออกเลยเลยนะครับมันจะเป็น มาไหนเขาเขาเอามาแล้วมันยากอยู่นะเดี๋ยวเรา test ปุ่มกัน อ๋อนี่ ง่าย โอเคครับ ผมเชื่อแล้วว่ายากจริง ที่ผมพูดพูดไปก็ขอไปด้วยครับผมเชื่อแล้วว่ายากจริง ผมไป ดูวิธีการเล่นอยู่นะ โนเอ เดี๋ยวนะ คืออะไรวะเนี่ย ไปดีกว่า ไปแล้วมันเอาออกยังไงนะ อ้าวเรียกว่าตรงนี้ต้องทำยังไงครับ จิ๊บ What นะครับนะครับทุกคนไม่ไม่ไม่ กดผิดปุ่ม ขอโทษด้วยนะครับกดผิดปุ่ม เออว่ะไม่ไม่ไม่อืมเป็นอย่างนี้ไม่ได้ ชกผ่าน มัน วะ ทุกทีไปเลย ทุกทีมึงเอ้ย บอกปุ๊บปุ๊บ มันทำให้ผมตาย มา เออ เจ็บ โอ๊ะ วะ เฮีย นี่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  วาย เอ้ย วะ เชื่อเลยครับทุกคนผมเชื่อเลย ยากจริง อะเจ็บ เจ็บ ยังไม่ทำมันเสีย What the hell? เนี่ยเดี๋ยวผมจะรอใช้ทีวีอยู่ เดี๋ยวผมหยุดคลิปก่อนนะครับ โอ้ทุกคนใช้ไม่ได้ครับ ใช้ไม่ได้ เดี๋ยวก็จบคลิปแล้ว ถ้าถ้าถ้าไอ้รอบนี้ก็ไม่ได้ก็ จบคลิปเลยถ้ารอบนี้ไม่ได้ จึ๊บอ่ะจึ๊บ มาบัก เอื้อ ชาดัดนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ เบอร์ก็ดูครับ มันยากจริง